เลี้ยงตาปู่ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับ ตาปู่และปู่ตาเนี่ยคือผีคุ้มครองหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็รู้จักกันในนามตาคงขวัญมา ชาวบ้านเขาเรียกตาปู่ตาปู่เจ้าบ้านอ่า เอ่อ ทางเหนือเขาเรียกอย่างนั้นนะชาวอีสานเขาเรียกปู่ตา ที่สิงสถิตของตาปู่ก็คือศาล มักจะตั้งอยู่ที่ดอนที่เนิน ซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านที่มีต้นไม้ใหญ่ๆลักษณะของศาลก็เป็นศาลสี่เสาหลังคาก็เป็นจั่ว ทรงไทยเนี่ยนะ กว้างประมาณสองเมตรยาวสามเมตรยกพื้นสูงประมาณเมตรครึ่ง ภายในศาลก็มีรูปปั้นช้างม้าตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชาย มีอาวุธที่ทำด้วยไม้อ่า เช่นมีดดาบหอกปืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำด้วยไม้ทั้งนั้น ชาวบ้านเชื่อว่าตาปู่เนี่ยเป็นผู้คุ้มครองภยันตรายทุกด้านแก่ลูกหลานชาวบ้านชาวบ้านจะเคารพตาปู่อย่างจริงใจ เด็กๆจะไม่ไปวิ่งเล่นใกล้ศาลตาปู่เพราะว่าเกรงว่าตาปู่จะรำคาญแล้วก็เดี๋ยวจะบันดาลให้เจ็บไข้ได้นะ เมื่อเดินทางออกจากหมู่บ้านถ้าผ่านศาลตาปู่ทุกคนจะยกมือไหว้แล้วก็อธิษฐานบอกกล่าว ส่วนพิธีกรรมเกี่ยวกับ ตาปู่นี่ก็มีวันเลี้ยงตาปู่นี่คือจะกำหนดหลังจากประเพณีสงกรานต์ไปแล้ว เมื่อกำหนดวันแล้วผู้ชายจะมาทำความสะอาดบริเวณศาลเพื่อเตรียมจัดพิธีเซ่นไหว้ เครื่องเซ่นไหว้ตาปู่ ที่ สำคัญก็มีขนมต้มแดงขนมต้มขาวเหล้าไก่ไก่ต้มเนี่ยนะ แล้วก็เครื่องแต่งกายสำหรับตาปู่ แล้วก็โทน สามสี่ลูก ในวันประกอบพิธีชาวบ้านชายหญิงจะนั่งล้อมศาลตาปู่ บุคคลสำคัญในพิธีไหว้ตาปู่ก็คือท้าวเธอท้าวเธอก็คือคนทรงกับบริวารซึ่งอาจจะมีจำนวน สองถึงสี่คน เมื่อเริ่มพิธีคนตีโทนจะตีโทนเสียงดังครึมเนี่ยจนตาปู่มาเข้าทรงละ บริวารซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับการเคารพนับถือก็จะถามว่าตาปู่ในชื่ออะไร เพราะว่าตาปู่นี่มีหลายคนเช่นตาคงขวัญม้าพญาร่มขาวเท่าหลงวังเป็นต้น เมื่อรู้ชื่อแล้วตาปู่ที่เข้าคนทรงจะแต่งกาย โดยใช้เสื้อผ้าที่เตรียมไว้ให้แล้วก็รับเครื่องเซ่นด้วยการใช้ตะเกียบคีบมาดมไม่ได้กินนะดมเฉยๆ จากนั้นก็ร่ายรำตามเสียงแล้วก็จังหวะของโทน เมื่ออวยชัยให้พรแก่ลูกหลานแล้วตาปู่ก็จะออกจากร่างคนทรง คนทรงก็จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเก่าแล้วก็เริ่มทรงตาปู่คนใหม่ ไปจนหมดตาปู่นะมีกี่คนตาปู่มีกี่คนนะก็เชิญมาเข้าทรงหมดจนเสร็จพิธี ถ้าหากว่าชาวบ้านไปบนบานให้ตาปู่ช่วยเช่นวัวหายควายหายขออขอให้ตามได้คืน ก็อาจจะแก้บนด้วยการเซ่นไหว้ตาปู่ได้เหล้าไหไก่ต้มข้าวปากหม้อขนมหวานอะไรอย่างนี้ ถ้าคนในหมู่บ้านจากบ้านไปทำธุรกิจหลายวันวันที่กลับมาก็จะมาแสดงความเคารพตาปู่ด้วยการยกมือไหว้แล้วก็หักกิ่งไม้สดๆหรือว่าหญ้าหนึ่งกำมือ เป็นเครื่องบูชาทั้งนี้ก็บอก ตาปู่จะ เอาไปให้ช้างม้ากินว่าอย่างนั้น